สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ผม ohmza ครับวันนี้ผมจะมาเล่นด่านหลักในเกม Sozl's Maze ให้คุณผู้ชมดูกันนะครับ ภารกิจอยู่ทางซ้ายมือเลยครับผม เขาให้ตามหาลูกแก้ว สี่สิบห้า อัน แล้วก็นำวิญญาณผีเสื้อไปเผานะครับ หยิบจากตัวไซโล แล้วก็กลับมาที่จุดเริ่มต้น ก็จะเป็นการจบภารกิจในด่านนี้นะครับ
โอเค
ไปทางซ้ายได้เลยนะ อันนี้เป็นซีซั่นสองนะครับ มีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลย ภารกิจก็เปลี่ยนด่านก็เปลี่ยนครับ ที่สำคัญก็คือตะเกียงใหม่ด้วย เริ่มกันเลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีตะเกียงคูณสองแนะนำให้ใช้เลยครับ ค่อนข้างที่จะสว่างมาก มาแล้วครับลูกแรก ศัตรูจะมีอยู่ด้วยกันสี่ตัวนะครับ ผมไปทางซ้ายก่อนละกัน ลักษณะเขาวงกตก็จะเป็นไปตามทางเลยนะครับ ไม่ซับซ้อนมาก เดี๋ยวไปทางซ้ายก่อนนะครับ ห้องนี้จะมีสองลูก แล้วก็ภายในแมปนี้ครับ ภาพต่างๆ เห็นทางผู้สร้างเกมเขาบอกว่าเป็นมีมนะครับ
Wow!
หากคุณผู้ชมชอบมีมก็สามารถที่จะมาเดินดูได้เลยนะ
Okay.
ออกแนวเป็นห้องรูปภาพด้วยนะครับ อันนี้จุดเนียนนะครับ เคลียร์ เก็บพลังงานไว้ก่อน จำเป็นมากครับ ไว้สามารถจุกศัตรูได้ ลูกแก้วก็จะเป็นสีขาวครับ มองเห็นได้ชัด แล้วก็อุปสรรคในด่านนี้คือ ไฟจะติดติดดับดับด้วยนะครับ
Oh no!
ซึ่งตอนไฟดับเนี่ยครับ มันจะมีตัวหนึ่งที่เนียนมากเลย มันเป็นคล้ายๆผีตะเกียบนะครับ เคลื่อนที่เร็วด้วยนะครับ ตรงนี้ครบแล้ว จากนั้นก็ไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ ขากลับต้องดูดีๆก่อน โอเค ทางสะดวกนะ รับพลังงานแป๊บหนึ่ง ฟังเสียงไม่ค่อยได้ครับ มันเนียนมาก แย่ละ ไม่รู้ตัวอะไรแต่ไปที่จุดเริ่มต้นก่อน นี่ไงครับที่ผมพูดถึงครับ ตัวนี้เลย ถ้าจังหวะไฟดับมันจะมองไม่เห็น เคลื่อนที่ไวมาก แล้วก็มาตรงกลางสองลูกนะครับ เคลียร์ครับโซนนี้ ผมเรียกว่าเป็นโซนจุดเริ่มต้นละกัน เพราะว่าหมดแล้วครับ เอ้ย มีสิบสี่สิ เอ้ย เกือบ สิบสี่ลูกครับผม ครบเลย จังหวะจุดเริ่มต้นต้องดูดีๆนะครับ เดี๋ยวชาร์จพลังงานก่อน ไปเลยครับ ถ้าแบบ safe ก็เปิดไฟก็ช่วยได้ครับ แต่มันจะช้านิดนึง แต่คุณผู้ชมสามารถที่จะลุยในโหมดนี้ได้นะครับ เพราะว่าเขาไม่จำกัดพลังชีวิตด้วย มาลอง test เล่นกันได้เลยครับ เพราะว่ามันจะมีโหมด Nightmare ด้วยครับ คือห้ามพลาดเลยครับผม ตัวด่านก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปบ้าง อันนี้ผมมาเล่นให้คุณผู้ชมดูแบบ normal นะครับ เพราะว่าจุดต่างๆมันจะไม่เหมือนกันแน่นอน แต่ไม่มากนะครับ เปลี่ยนแปลงนิดหน่อย นี่ก็มาห้องรูปปั้นแล้วนะครับ ค่อยๆเบี่ยงซ้ายไป เอ้ย เบี่ยงขวา แย่ละ ตัวดำแน่เลย ไป โอ้ใต้โต๊ะ สวย เออ โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น ไปซ้ายครับ เห็นแบบแวบปลายขาตะเกียบเลย สิบแปด นี่ผมก็กดตัวดาบนะครับ ดาบมันจะมีสองตัวครับ ดาบที่เก็บวิญญาณได้แล้วก็ดาบเคลื่อนที่เร็วมาก แต่ตัวที่เก็บวิญญาณได้ครับ มันจะมีเสียงคล้ายๆ เป็นเสียงเตือนไซเรนครับ มันจะตื้อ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 แบบนี้เลยครับ safe zone หลักก็จะเป็นใต้โต๊ะนะครับ ถ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็ตามซอกตู้ตามมุมต่างๆ นี่จุดเสี่ยงเนาะ แย้มไปดูดีไหม ฮึบ อืม มืดจริงอะไรจริง ขอหลบก่อนละกัน โอเค อุ๊บ แย่แล้ว อันนี้มันเป็นผีในตัวอีเวนต์นะครับ นี่ครับ ตัวจริงเสียงจริง แต่ว่าความเร็วมันไม่เท่าในด่านอีเวนต์ ก็คือด่านนี้มาก่อนอีเวนต์นะ ที่ผมไปเล่นอีเวนต์เพราะว่ามันกลัวหมดเขตนะครับ อ่ะ ล่อมา มากันให้หมดเลย เอ้ย ตัวดาบแย่แล้ว ล่อไม่ดีโดนฟันแน่ ฟึบ เก็บ ฟึบ โอ้ ตอนนี้ถ้าปลายดาบมันคือ hitbox นะครับ มาเป็นดูโอเลย อ้าว ชนกันแล้วครับ แล้วก็มาทางด้านในต่อครับผม ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ดูน่า มันมายังไงตัวนี้ โอ้ย โดนจนได้ครับผม กำลังอธิบายอยู่เลย ถ้าเล่นคนเดียวมันก็ดูน่ากลัวนะครับ พอลาพลาดก็จะมาที่จุดเริ่มต้น เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ก่อน รอบนี้ผมจะไปทางขวาเลยนะครับ มา ขอเก็บไอเทมก่อนเมื่อกี้ผมพลาด ฟึบ แล้วก็ไปเผาเลยครับ ตรงนี้ เคลียร์ ประตูทางออกก็จะเปิดขึ้นมาชั้นหนึ่งครับ ตรงนี้เป็นจุดเก็บแต้มนะครับ คุณผู้ชมสามารถที่จะนำแต้มมาซื้อของในเกมนี้ได้ อันนี้ผมจะมาแนะนำใน อี พี ต่อๆไปนะครับ ผมจะทำอะไรบางอย่าง ชอบซูมนักใช่ไหม เอ้าไม่ได้มันต้องวนแน่เลย ติดสตันนะครับ สวัสดีครับ โย่โอ้ย <laughs> มันจะเป็นเชสทีมครับ สามารถจุกเล่นๆได้ครับตัวนี้ เสียงเตือนค่อนข้างที่จะดังมากครับ เก็บรอก่อนละกัน อย่าไปโดนนะครับ ปลายดาบผมย้ำเลย ว้าว ของจริง ช่วยด้วย โอ้โห เสียงใกล้มาก ปึ๊บ โอเค ระวังปลายดาบฟาดอ้อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยว้าว โอ้โห สองดาบเลย ฟิวชั่นกันอีกแล้ว แต่วาร์ป ไม่รู้ไปเกิดตรงไหน เริ่มเป็นจุดอันตรายแล้วครับ ขอบอกกันนะครับว่ามันมีชั้นสองด้วยครับเกมนี้ คล้ายๆซีซั่นหนึ่งเลยครับ ตัวสีดำไปขวา ไม่วนนะครับ ตรงนี้สองอัน ฟึบ เคลียร์ เดี๋ยวผมลองไปดูก่อนละกัน เพราะว่าถ้าภาพมันต้องวิ่งไกลมากครับ ย้ำเลยว่าให้ safe ดีกว่า ช้าแต่ปลอดภัยครับ แล้วก็ไม่หัวร้อนด้วย ปึ๊บ นี่ไง เห็นอยู่ครับจากลูกแก้ว สองตัว โอเค สีดำปลอดภัยไปซ้าย เอาตัวนี้ตรงมาอีก หนีไม่ทันครับ ตัวนี้เคลื่อนที่ไวจริง ไวกว่าตัวสีดำด้วย เฮ้ย เดี๋ยววน เซนไม่ดีเลย วิ่งติดขอบมุมมุมขอล่อหน่อย ไม่เห็นอีก สามสอง ขึ้นข้างบนนะครับ สามสี่ ความจริงจะไปชั้นสองต้องได้สามสิบห้านะครับ สามารถกระโดดได้ด้วยผมก็ลืม งั้นผมไปชั้นสองเลยละกัน เดี๋ยวก็ค่อยวาร์ปไปที่จุดเริ่มต้นนะครับ โดนซูมเลย ตัวอะไรนี่ มาครับ จะหนียังไงครับ มันเคลื่อนที่ขนาดนี้ โอเค เคลียร์ไปหนึ่ง ดาบลงมา ตามสเต็ป เอ้ย ตอนนี้มาจากไหนครับเนี่ย พวงมาเป็นซามูไรเลยเว้ย ไปกันให้หมด เออ มาชั้นสองเลยนะครับ แล้วก็ชิดขอบไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงนี้จุดเนียนอันหนึ่ง สามเจ็ดครับ ที่เบี่ยงคือจะได้สำรวจง่ายๆแล้วก็จำทางได้ง่ายขึ้นนะครับ
Okay.
ไล่เก็บรายละเอียดไปเลยประมาณนั้น สามเก้าวิข้างในสุดเอ้ยตัวดาบมันยังไง
Oh no!
เกือบละ สงสัยวาร์ปเกิด วิ่งไปเลยครับ สี่สิบ แสดงว่าจุดเกิดอยู่ตรงนี้ห้องดาบ สี่สิบเอ็ดนะครับ แต่ตัวหลบได้ครับผม ใช้พลังงานแป๊บหนึ่งนะ สังเกตการก่อนฟึบ ไม่มีนะ น่าจะลงไปแล้วแหละ เบี่ยงซ้ายอย่างเดียวเลยครับ สี่สอง ต้องกลับทางเดิมแล้วล่ะครับเพราะว่ามันหมดแล้วจริงๆโอเคลุยต่ออุ๊สีดำสีดำช่วยด้วย เว้ย นี่ก็วิ่งจากจุดเกิดเลยครับได้ประมาณ ประมาณครึ่งแมป เบี่ยงซ้ายไป ห้องเก็บของเก็บไปหมดแล้วเอ้า เกือบครับผม โอ้ลืมมาเก็บห้องโกดัง อาจจะมีการข้ามไปบ้างก็ต้องขออภัยจริงๆนะแต่สเต็ปถ้าทำตามนี้คือเก็บครบแน่นอนครับ จากนั้นให้คุณผู้ชมกลับไปที่จุดเริ่มต้นเลยนะครับ วาร์ปทางออกก็จะเปิด หนทางแสงสว่างนะครับเรียบร้อยครับผม เท่านี้คุณผู้ชมก็จะได้รับเหรียญแล้วก็ตะเกียงไปใช้เลยนะครับ ตัวละครคุณผู้ชมก็จะกลับมาที่ล็อบบี้เลยไปดูตะเกียงที่ได้กันมาเลยนะครับ ได้มาแล้วนะครับตะเกียงในด่าน Main Maze ครับลักษณะก็จะเป็นตะเกียงที่มีเอฟเฟกต์โดยรอบตรงกลางก็จะมีทั้งสีขาวแล้วก็สีดำแล้วก็มีประกายดาวด้วยส่วนความสว่างนั้นกำลังดีเลยครับถ้าความสวยงามครับแล้วถ่ายรูปโอเคเลยแต่ถ้าไปลองเล่นนะครับเอฟเฟกต์จะบางตานิดนึงอันนี้เป็นมุมมองอีกมุมมองนึงนะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้เลย ไว้เราดูกันต่อใน อี พี ต่อๆไปของเกม Sozl's Maze นะครับขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ